ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถกระบะที่โดดเด่น และดึงดูดสายตาที่สุดแห่งปี 2025 GMC Hummer EV Pickup นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นแถลงการเคลื่อนที่ที่รวมเอาดีไซน์ดุดัน เทคโนโลยีล้ำอนาคต และสมรรถนะสุดเร้าใจไว้ในคันเดียว ตั้งแต่แรกเห็นบอกได้เลยว่าความเรียบง่ายถูกโยนทิ้งไปเลยด้านหน้ามา พร้อมไฟเลดแบบเต็มแถบพาดข้ามกระจังหน้า พร้อมโลโก้ฮัมเมอร์ที่เรืองแสงอย่างภาคภูมิรูปทรงเหลี่ยมชัดเจนซุ้มล้อขนาดใหญ่ และความสูงจากพื้นมหาศาลสื่อถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางด้านท้ายกระบะถูกออกแบบ ให้กลมกลืนกับตัวรถ และหลังคา Infinity Roof แบบถอดได้ช่วยให้คุณเปิดโล่งรับลมได้เต็มที่ไม่ว่าจอด อยู่บนเส้นทางออฟโรดหรือขับผ่านในเมืองสายตาทุกคู่จะหันมามอง ด้านสมรรถนะบอกเลยว่าดูเดือดขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Ultium ของ GM สามารถติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 3 ตัวให้กำลังสูงสุดถึง 1,000 แรงม้ากดโหมด Watts to Freedom แล้วพุ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในราว 3 วินาทีสำหรับรถกระบะ full size และไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว เพราะนี่คือสายลุยตัวจริงมา พร้อมโหมด Crawl ที่ให้รถเคลื่อนเฉียงได้เพื่อผ่านทางแคบ ช่วงล่างถุงลมปรับระดับอัตโนมัติให้เหมาะกับสภาพเส้นทางระยะทางวิ่งสูงสุด ราว 560 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งและรองรับชาร์จเร็ว DC ที่สามารถเพิ่มระยะทางราว 160 กิโลเมตรได้ในเพียง 10 นาที ภายในห้องโดยสารผสมผสานความดุดันแบบรถกระบะกับความหรูหราได้อย่างลงตัวหน้าจอกลางอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ 13.4 นิ้วจับคู่กับหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ดิจิทัล 12.3 นิ้วอินเทอร์เฟซสวยงาม และตอบสนองเร็ววัสดุภายในให้สัมผัสพรีเมียมแต่ทนทาน พร้อมดีไซน์เก๋อย่างลายแผนที่ดวงจันทร์และการตกแต่งสีบรอนซ์พื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังและเมื่อถอดแผ่นหลังคาเก็บไว้ในช่องเก็บด้านหน้า ก็สามารถสลับจากห้องโดยสารปิดทึบไปสู่การขับแบบเปิดรับอากาศได้ทันที ในส่วนของราคา 2025 GMC Hummer EV Pickup เริ่มต้นราว 3.4 ล้านบาท และถ้าจัดเต็มออปชั่น รุ่นท็อปราคาอาจพุ่งเกิน 3.9 ล้านบาท แต่กับสิ่งที่คุณได้ รถกระบะไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ทั้งบุคลิกสมรรถนะ และเทคโนโลยีสุดล้ำ คุ้มสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างอย่างแท้จริง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถปรับสคริปต์นี้ ให้เป็นสไตล์ YouTube ที่กระชับ และเร้าอารมณ์มากขึ้น เหมาะกับการพากย์เพื่อดึงคนดูตั้งแต่ 10 วินาทีแรกได้ด้วย คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นต่อเลยไหม